มาติดตามข่าวกันต่อในช่วงที่สองครับกับทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับเดินทางไปเป็นประธานในพิธีวางพุ่มสักการะพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งสหกรณ์ไทยนะครับเนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ที่บริเวณสหกรณ์เดินรถพัทยาจำกัดอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนายผลดำธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีวางพุ่มสักการะพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งสหกรณ์ไทยเนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยท่านได้กล่าวว่าตามมติคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันสหกรณ์แห่งชาติเพื่อรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งสหกรณ์ไทยสำหรับสหกรณ์ไทยถือกำเนิดมาจากปัญหาในปลายสมัยรัชกาลที่ห้าซึ่งขณะนั้นอาชีพหลักของประเทศคือเกษตรกรรมเมื่อมีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศมากขึ้นทำให้ระบบเลี้ยงตัวเองในชนบทมาสู่ระบบเศรษฐกิจเพื่อการค้าความต้องการเงินลงทุนเพื่อขยายการผลิตและการครองชีพเพิ่มมากขึ้นประชากรส่วนใหญ่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเกษตรกรรมอยู่ในที่ฐานะยากจนขาดแคลนเงินทุนต้องกู้ต้องกู้หนี้ยืมสินจากพ่อค้านายทุน ซึ่งมักจะถูกเอารัดเอาเปรียบทำให้ชาวไร่ชาวนาเสียเปรียบเป็นอย่างมากในระยะแรกสหกรณ์ในประเทศเริ่มต้นด้วยการทดลองจัดตั้งสหกรณ์ประเภทหาทุนขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ชื่อว่าสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ที่จังหวัดพิษณุโลกซึ่งถือเป็นการกำเนิดสหกรณ์ขึ้นในประเทศไทยต่อมาได้มีการแพร่ขยายไปทั่วประเทศส่งผลให้เกษตรกรและสมาชิกสหกรณ์พ้นจากภาวะหนี้สินมีทุนในการประกอบอาชีพมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นซึ่งในการจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้เข้าใจสหกรณ์พร้อมทั้งนำไปนำไปใช้นะครับในวิถีชีวิตและการดำเนินงานอย่างจริงจังและต่อเนื่องเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของประเทศชาติอย่างยั่งยืนครับ
ทางด้านของนายอดุลคนมั่นสหกรณ์จังหวัดชลบุรีกล่าวนะครับว่าสหกรณ์เป็นระบบที่ยึดมั่นอุดมการณ์การช่วยตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นพลังที่สามารถแก้ไขปัญหาและพัฒนาได้ในทุกเรื่องเป็นเครื่องมือของรัฐในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมการอยู่ดีกินดีมีสุขของประชาชนได้อย่างแท้จริงและยั่งยืนซึ่งในประเทศต่างๆทั่วโลกได้ใช้การสหกรณ์เป็นเครื่องมือในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศจนเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวาง สำหรับการสหกรณ์ในประเทศไทยนั้นได้มีการพัฒนามาโดยตลอด การส่งเสริมและการพัฒนางานสหกรณ์ในประเทศต้องให้ความสำคัญและคำนึงถึงประโยชน์ที่สมาชิกจะได้รับเป็นลำดับแรก มีระบบการตรวจสอบ การประเมินผล ประเมินความคุ้มค่า เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์เป็นงานที่ต้องร่วมมือกัน ทั้งทางภาครัฐและขบวนการสหกรณ์ โดยภาครัฐในฐานะเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ต้องเป็นบุคลากรผู้ที่มีความรอบรู้ในเชิงวิชาการ สามารถให้คำแนะนำ ประสานความร่วมมือร่วมคิดและวิเคราะห์ได้เป็นอย่างดีครับ
ครับส่วนทางด้านของขบวนการสหกรณ์สมาชิกสหกรณ์ภาคการเกษตรนะครับแล้วก็นอกภาคการเกษตรครับก็ต้องมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะครับแล้วก็สหกรณ์ในฐานะที่เป็นองค์กรทางธุรกิจต้องมีการเรียนรู้ให้มากขึ้นให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงยึดมั่นในความเป็นองค์กรทางธุรกิจในรูปแบบของสหกรณ์ให้ได้ต่อไปครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ขบวนการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรร่วมกันจัดกิจกรรมเนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติโดยมีกิจกรรมวางพานพุ่มสักการะพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยกิจกรรมในการมอบใบประกาศนียบัตรสหกรณ์ที่มีผลการจัดระดับมาตรฐานสหกรณ์ตามประกาศกรมส่งเสริมสหกรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในระดับดีเลิศผลคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวน สี่ แห่งได้แก่สหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลชลบุรีจำกัด สอง คือสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรีจำกัดสาม คือสหกรณ์ออมทรัพย์นาวิกโยธินจำกัดและ สี่ สหกรณ์ออมทรัพย์กองการฝึกกองเรือยุทธการจำกัด กิจกรรมมีพิธีทางศาสนานะครับมีการทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์และยังมีกิจกรรมสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดบริเวณวัดทำความสะอาดห้องน้ำของวัดเป็นต้นครับ
สำหรับการจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของจังหวัดชลบุรีในปีนี้ วัตถุประสงค์หลักก็เพื่อที่จะน้อมรำลึกถึง พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย พระราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ ประการที่สองเพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานสหกรณ์ ให้กับประชาชนและก็บุคคลทั่วไปได้รับทราบว่า ในเรื่องของสหกรณ์นั้น มีผลงานยังไงนะครับในส่วนของจังหวัดชลบุรี สำหรับบรรยากาศในในการจัดงานวันนี้ ก็ได้รับความร่วมมือจาก สหกรณ์และก็กลุ่มสหกรณ์ในจังหวัดชลบุรี เข้ามาร่วมกิจกรรมเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการวางพุ่มสักการะ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย ก็มีกิจกรรมทางสงฆ์ แล้วก็มีกิจกรรมสาธารณประโยชน์แล้วก็มีนิทรรศการ ที่เสริมสร้างองค์ความรู้ให้กับสมาชิกสหกรณ์ทั้งในเรื่องของบัญชีทั้งในเรื่องของ การส่งเสริมการรวมกลุ่มในระบบสหกรณ์
นี่แหละครับก็เป็นภาพรวมของกิจกรรมเนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาตินะครับที่จะตรงกับทุกวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับต้องบอกว่าได้ฟังแบบนี้แล้วเห็นถึงประโยชน์ของการจัดตั้งระบบสหกรณ์ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรของคนไทยของเรานะครับแล้วก็รวมถึงรวมไปถึงนะครับยังคงมีการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของระบบเศรษฐกิจไปในตัวอีกด้วยครับ